สวัสดีครับผม สวัสดีฮะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องลาวพูดไทย ลาวพูดไทย เหมือนกับเมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับ ผมคนอีสานครับ แต่ก่อนนี่คนอีสานทำงานที่กรุงเทพฯ ทำงานอยู่ในกรุงเทพฯครับ ย้อนกลับไปเมื่อก่อนนี่ครับ ตั้งแต่พู้นแหละครับ 40 ปีกว่าๆ แล้วครับ ตอนนั้นกำลังเริ่มจางๆ ลงแล้วนะครับ แต่ถอยหลังไปอีกนี่ พ่อกับแม่เพิ่นว่า โอ้ย คือคนเว้าไทย เว้าติดไทยติดหยัง แต่งตัวแบบทันสมัยน้อยบ่ได้ สมัยก่อนนะครับ ผมเกิดมาผมก็ยังทันอยู่ครับ ทันอยู่ คนอีสานก็คือคนลาวซุมื้อนี้ครับ คนลาวก็มาประเทศไทย มาทำงานที่ไทย ก็ติด มันก็ติดนะครับเนาะ แล้วก็ภาษาอีสาน เอ้ย ภาษาลาวกับภาษาไทย มันก็บ่ต่างกันเท่าใดครับ คนลาวมาทำงานอยู่ประเทศไทย ก็ต้องเว้าไทย ปกติมันก็เป็นเรื่องปกติครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สมัยนี้ครับ ก็สิย้อนเว้ากลับขึ้นไปถึงสมัยก่อนครับ สมัยตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยนะครับ คันผู้ใดมากรุงเทพฯ มาทำงานกรุงเทพฯ กลับบ้านครับ คันใส่นาฬิกาครับ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใส่นาฬิกา ใส่สร้อยอิหยังแล้วแต่ครับ แต่งตัวดี เบิ่งมีสีมีสันขึ้นมา เขาเบิ่งแล้ว เออ มา คนมาจากกรุงเทพฯนะ แล้วก็คันเว้าก็ภาษาพื้นบ้านคือภาษาอีสานนะครับ ก็สิติดภาษาไทยมาแหน่นิดหน่อย หรือเบียดๆ น้อยๆ นะครับ อันนี้ก็สิมีการนินทาเว้ากัน ลืมกำพืด โอ้ย มันลืมตัว ลืมกำพืด ไปไทยกลับมาเว้าก็เว้า อันภาษาไทยปนนำนะ คันซั้นเพลงสิออกบ่ครับ เพลงที่เว้าไทย ผมบ่อยากเอ่ยนะครับ มันมีลิขสิทธิ์เนาะ เพลงที่เพิ่นแต่งขึ้นมา เว้าเกี่ยวกับเว้าไทยเว้าหยังนี่แหละครับ เพลงไทยนะครับ เพลงไทยครับ บัดนี้ก็คนอีสาน คันเว้าไทย แต่งตัวดีนะครับ แต่ก่อนนี่ครับ เสื้อผ้านี่ใส่ดีๆ นี่บ่ได้นะ ฮะ อันนี้เว้าให้ฟังเลยครับ คนอีสานแต่ก่อนเนี่ยครับ คันแต่งตัวดีๆ แต่งตัวใส่เสื้อผ้าใหม่ๆ แน่นี่บ่ได้เลย คนสิมอง คนก็สิเว้าไปจั่งซั้นจั่งซี้ไปหลายอย่างนะครับ บัดนี้ก็ ถ้าหากว่าสิมีงาน สิเอาบุญนะ เพิ่นว่าเอาบุญ เอาเสื้อผ้าเอาบุญ เสื้อผ้าเอาบุญ สิไปหยัง แต่ก่อนผมเคย พ่อแม่พาไปซื้อเสื้อผ้านะครับ สิมีงานอยู่ในบ้านในเมืองอะไรครับ ในหมู่บ้าน พาลูกไปซื้อเสื้อผ้าเอาบุญ ไปซื้อเสื้อผ้าเอาบุญติ คำว่าไปเสื้อผ้าเอาบุญนี่คือหมายถึงว่า เสื้อผ้าชุดงามๆ ครับ ใส่ตอนที่ว่ามีงาน มีงานวัด มีงานอิหยังต่างๆ นะครับ งานเกี่ยวกับงานมงคล งานประจำปี งานวัด งานอิหยังซี้นะครับ งานหมู่บ้าน งานประจำปีนะครับ ไปซื้อเสื้อผ้ามา คันซื้อแล้วปุ๊บ ซื้อมาใส่ก็ใส่งานบุญแล้วครับ ใส่งานบุญ เสร็จงานบุญแล้ว เสร็จงานแล้วนะ พากันซักไว้ ซักแล้วพับไว้อย่างดีนะ สมัยก่อนนะ พับไว้อย่างดี เสื้อผ้าเนี่ย เสื้อผ้าเอาบุญนะ คันเอาให้เอามาใส่นี่ ใส่เล่นบ่ได้นะ เอาไปใส่เล่นบ่ได้ ต้องยามบุญยามงานเท่านั้นที่ออกมาใส่ ตอนนั้นล่ะครับ ที่ได้เห็นคนหนุ่มคนสาว คนผู้เฒ่าผู้แก่หยังก็แล้วแต่ สิแต่งตัวที่ดูดี ดูงาม เสื้อผ้าก็งาม เพิ่นสิใส่เสื้อผ้างามๆ ใหม่ๆ ของเพิ่น เอาออกจากตู้ เอาออกจากพับไปนะครับ <laughs> สมัยก่อนนี่ <laughs> เว้าแล้วก็ไม่ได้อยากขำๆ อยู่ย้อนหลังครับ วันนี้ตอนผมเกิดขึ้นมาเป็นเด็กน้อยก็ พวกก็เป็นวัยรุ่นเด็กน้อยเนี่ย เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วครับบัดนี้ ยุคของผมนี่ ยุคเริ่มเปลี่ยนแปลงเลยครับ พวกก็บ่ได้ใส่ใจครับว่าเสื้อผ้าใหม่เสื้อผ้าเก่าอะ <laughs> ไปตลาด ตอนนั้นงานคลองเนาะ งานอันโขงขี้มูล โขงขี้มูล เฮ็ดงานคลองงานจั่งซี้นะครับ ตอนนั้นผมก็ไปเฮ็ดงานคลองนำเพิ่น อายุก็ 14 กว่าเนี่ย 14 15 ปี <laughs> ตอนนั้นไปนำเพิ่น เพิ่นแทบสิบ่เอา ไปเป็นเด็กน้อย คราวนี้ก็ <laughs> ไปซื้อเสื้อผ้า ได้เงินหมื้อนั้นเนี่ย โอ้ย งานหนักครับ มื้อละ 30 บาท โอ้ย เข็นดำนี่ เข็นดำปูนนะครับ เพิ่นจกปูนขึ้น เพิ่นจกดินขึ้นมา เฮ็ดงานคลอง เฮ็ดคลองเป็นจั่งซี้นะ เห็นนะ เพื่อสิเทปูนมาละ เพิ่นก็เอาแมคโครจก จกมากๆ แล้วคนงานก็ถาก ถาก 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 เอาอันแบบไปวาง แล้วพวกผมก็คิดเบิ่งดินเนี่ย มันขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็เข็น ผมก็เข็น ดึงทั้งดึงทั้งเข็นเนี่ยครับ บู มันก็หลายคนนะครับเนาะ รถดำ ตั้งแต่ก็เป็นล้อเดียวสองล้อนะ แต่นั่นละ ได้เงินมาก็ไปซื้อเสื้อผ้า ตอนนั้นก็เปลี่ยนแล้วนะครับ เริ่มสิเปลี่ยนแล้ว ยุคของผมเนี่ย รุ่นของผมเนี่ยเปลี่ยนครับ เริ่มเปลี่ยนแล้ว ผมก็ซื้อเสื้อผ้ามา ซื้อมาใส่ครับ ใส่ว่า <coughs> เสื้อผ้าแบบคล้ายๆ ของผู้หญิงอะนะครับ ถ้าเป็นเด็กน้อย วัยรุ่นเด็กน้อย มันก็ใส่มันก็น่ารักเนาะ เอาไว้ผู้ใดว่าก็น่ารัก อันนี้ เริ่มจากนั้นขึ้นมา คนนั้นก็เห็น คนนั้นใส่เสื้อผ้าดี คนนั้นเขาก็ซื้อ ก็ซื้อ ก็มาใส่ ก็ซื้อใส่ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงกันมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ แล้วบัดนี้ต่อมาก็บ่มีเสื้อผ้าใหม่เสื้อผ้าเก่า <laughs> ใส่กันไปทั่วเลย ใส่กันไปทั่วเลยเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่นั้นมา เปลี่ยนมาหมด ตอนนั้นก็ไฟฟ้าเขาก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ ไฟฟ้าเริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาแล้วก็มีทีวี มีโทรทัศน์นะครับ มีโทรทัศน์ สมัยก่อนโทรทัศน์ขาวดำครับ บ่ค่อยสิมีกันดอก บัดนี้ก็ไปเบิ่งกันนั่นแหละครับ เบิ่งในหมู่บ้าน คนนั้นมีโทรทัศน์ก็พากันไปเบิ่งครับ บัดนี้ก็ต่อมาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เปลี่ยนมาเรื่อยๆ ครับ แต่ก่อนนี่เว้าไทยบ่ได้ เว้าไทยนิดหน่อยก็บ่ได้ แปะมานิดหน่อยก็บ่ได้ แต่งตัวดีบ่ได้ น้อยนะ คนเป็นน้อยนะครับ บัดนี้ก็เริ่มเปลี่ยนมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ พอเปลี่ยนมาปั๊บ ก็เลยกลายเป็นแบบคนสมัยใหม่รุ่นใหม่มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ รุ่นน้อง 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 รุ่นน้องมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ครับ เขาก็เริ่มครับ เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แต่ก่อนคลุมถุงชน คลุมถุงชน เดี๋ยวนี้บ่มีคลุมถุงชนแล้วครับ <laughs> สมัยก่อนเนี่ยใส่ผ้าถุง ใส่ผ้าซิ่นนะครับ ใส่ผ้าถุง เรื่องเก่าๆ แต่ก่อนเนี่ยมันก็ มันว่าก็สิหลายหลายอย่างนะครับเนาะ ใส่ผ้าถุง ผู้หญิงนี่ตักน้ำ หดผักมันหยัง เขาก็ใส่ล่ามบ่ได้นะ ใส่ล่ามไปถึงใส่ลงต่ำๆ บ่ได้นะ ซิ่นนะ มันก็ต้องใส่ขึ้นคลุมหัวเข่าไว้นะครับ เวลาย่างขึ้นมาจากหนองจากน้ำจากหยังมันก็สิย่างง่ายเนาะ มันก็ยังผู้บ่าวย่างไปเห็นเลยเนาะ หลิ่มตามองมองย่างอยู่ผ่านอยู่เรื่อยนะครับ คันย่าง คันใส่ซิ่นเขินๆ หน่อยยังบ่ได้ เว้าพื้นกัน คือกับคนลาวซุมื้อนี้ที่ว่าเว้าลาว เว้าไทยบ่ได้ อันนั้นมันสมัยโดนแล้วครับ โดนๆ แต่ผมเป็นเด็กน้อยพุ้นนะครับ ก็เลย ผมก็บ่เข้าใจ ทุกมื้อนี้วิวัฒนาการ หรือว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้ว เฮาสิไปบอกว่าคนนั้นเว้าไทย คนนี้เว้าลาว ครับ มันก็มีอยู่เหตุผลหนึ่งครับ มีทิฐิกับประเทศไทยบ่นะครับ แล้วก็เห็นข่าวเพิ่นบอกว่าเว้าภาษาอื่นบ่เป็นหยัง แต่เว้าภาษาไทยนี่สิมีปัญหา เว้าลืมชาติ ลืมกำเกิด ลืมหยังต่างๆ เนี่ย เว้าไปจั่งซี้ครับ มันเปลี่ยนสมัยไปแล้วครับ มันล้าสมัยหลาย ล้าสมัยคักๆ เลยล่ะ คิดเบิ่งตอนผมอยู่เด็กน้อยพุ้นครับ ก็หลายสิบปีแล้วครับ ตอนเด็กน้อยพุ้นละ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวนี้ก็ตอนผมเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยมาเรื่อยๆ ก็เป็นมาซุมื้อแล้วครับ เป็นสมัยใหม่มาเลย <laughs> เท่าซุมื้อนี้ บัดนี้คนลาวเพิ่นก็บ่ควรสิมากีดกันเรื่องนี้ เรียกว่าเว้าลาวบ่ได้ เว้าไทยบ่ได้ คนมาประเทศไทยก็เว้าไทยบ่ได้ เดี๋ยวนี้นะครับ ผมเห็นคนลาวเนี่ยเว้าไทยกันหลาย เว้าไทยจั่งใด เบิ่งก็เบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งทีวีไทย สิ่งบันเทิงของคนไทย เพราะเบิ่งประเทศอื่นไผสิฮู้เรื่องครับ ประเทศไทยเพิ่นก็ซึมซับกับภาษาไทย คนอีสานนี่ครับ คนอีสานนี่ก็ แต่ก่อนนี่ก็เว้าไทยก็บ่ค่อยสิเป็นหรอกครับ เว้าเป็นอยู่ เรียนภาษาไทยแล้วเว้าเป็นอยู่ แต่ว่าหากบ่ค่อยสิมีผู้ใดเว้า เทิงเขินๆ อายๆ เว้าถืกแน่บ่ถืกแน่นะ สมัยก่อนนี่ ภาษาไทยเรียนอยู่ คำไทยนั่นแหละ แต่ว่าสำเนียงบ่ให้ แต่ซุมื้อนี้ สำเนียง ภาษา คนได้รับภาษาหลายๆ แฮ่งเก่ง แฮ่งคนแฮ่งย้องแฮ่งเก่ง คนลาวนี่ ผมก็ยังคิดในใจนะครับว่า ผมคิดว่า ผมคิดถึงว่า ยกย่องนะครับว่า เก่งครับ เก่งมาประเทศไทย แล้วก็มันก็บ่แปลก อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าบ่แปลก เพราะว่าเพิ่นเบิ่งทีวีไทย เบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งโทรภาพนะครับ เบิ่งโทรทัศน์ไทย ก็ภาษาไทย เบิ่งความบันเทิงต่างๆ ก็ภาษาไทย และอีกอย่างหนึ่งถึงบ่เบิ่งก็เว้าภาษาไทยได้ ฟังภาษาไทยออก บ่ต่างกับคนอีสานเลย แถมคนลาวทุกมื้อเก่งครับ เก่งครับ เก่งแต่ว่าคนรุ่นใหม่นะครับ คนรุ่นใหม่นี่เก่ง มันก็เป็นไปตามพัฒนาการนะครับ วิวัฒนาการของโลกนะครับ ของความทันสมัย อินเทอร์เน็ตนะครับ บ่มีขอบเขต อยู่บ้านก็เบิ่งทั่วโลกได้ เบิ่งไสก็เบิ่งได้เบิด บัดนี้จะเบิ่ง อยากฮู้อิหยัง ภาษาใด อยากเรียนภาษาใด บ่มีขอบเขตนะครับ เฮาจะไปกีดกันกัน จะไปกีดกันว่าเว้าภาษานั่นภาษานี้ ยิ่งเว้าหลายๆ ภาษาแฮ่งดี คนไทยเนี่ยครับ คนประเทศไทยนี่ ถ้าเว้าหลายภาษา ได้หลายภาษาแฮ่งดี แฮ่งยกย่อง ยกย่องว่าเก่งจั่งซี้ บาดนี้เด้อ คนไทยแท้ๆ นี่นะ คนในเมืองกรุงนะครับ เพิ่น อันซุมื้อก็เว้าลาวได้แล้วครับ เว้าภาษาอีสานได้แล้ว แต่ว่าหังบางคำเพิ่นก็เว้าบ่ได้ บาดนี้คันเพิ่นเว้าได้ปุ๊บ ยกย่องนะครับ คนอีสานนี่ เออ คือเก่งแท้วะ คือเก่งแท้ คนไทยเพิ่นพัฒนาขนาดไหน เพิ่นเว้าทุกภาษา ทุกภาคของคนไทยนะครับ แล้วภาษาลาวนี่กับภาษาอีสานนี่ มันก็อันเดียวกัน มันอันเดียวกัน แต่บ่อันเดียวกันทุกๆ คำหรอกครับ เพราะว่าภาษาอีสานนี่ก็มันดั้งเดิมมันก็บ่ค่อยสิมีผู้ใดเว้าได้ครับ มีแต่ปู่ย่าตายาย สมัยผมเป็นเด็กน้อยพุ้น เพิ่นก็เว้าคือคนลาวเว้าซุมื้อนี่แหละครับ ผมได้ยินคนลาวเว้า เฮ้ย คำนี้คือ เฮ้ย ยายเฮาเคยเว้านี่หว่า ตาเฮาเคยเว้ากันนี่หว่า เนี่ย คำจั่งซี้นะครับ บางคำน่ะผมก็จำบ่ได้ครับ จำบ่ได้ว่าคนลาวเพิ่นเว้ากันนี่ บางเทื่อก็เว้าบ่ได้ แต่ว่าบางความหมายนี่ ผมคนอีสานแท้ๆ นะ บางความหมายของคนลาวนะ ผมยังบ่ฮู้นะครับ อันที่ศัพท์ที่ลึกๆ คือผมบ่รู้นะ แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่หรอกนะฮะ จริงๆ ก็อยากไปเที่ยวประเทศลาวอยู่ ผมคนอีสานแท้ๆ แต่อยากไปเที่ยวประเทศลาวครับ ผมมักที่ว่าทิวทัศน์นะครับ ผมมักเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติหลาย ประเทศไทยหาเบิ่งบ่มีครับ ไปไสมีแต่คอนกรีต มีแต่คอนกรีต มีแต่ลาดยางเท่านั้นนะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่ว่า คือมันทันสมัย คือว่าสมัยมันแบบ มันเปลี่ยนเร็วนะครับ เปลี่ยนเร็ว ก็คือ แต่ก่อนนี่นะครับ ใช้จอบนะครับ ใช้บักจกนะครับ ใช้จอบ ใช้มีด สมัยซุมื้อนี้มันนะครับ สมัยซุมื้อนี้ใช้รถไถ ใช้รถขุด รถเกรด อันต้นไม้ต้นหยังเนี่ย มันเอาแมคโครมาขุดออกหมดนะครับ เฮ็ดนา เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บาดนี้ต้นไม้ก็เลยบ่ค่อยสิมี แต่พอเป็นเด็กน้อยต้นไม้หลายครับ บาดนี้ก็เลยคิดถึงว่า คิดถึงตอนที่เป็นเด็กๆ นะครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่ก่อนนี่ ไปไฮ่ไปนา โอ้ย นกฮ้อง นกฮ้อง เสียงนก เสียงอิหยังต่างๆ เนี่ยครับ ธรรมชาติหลาย ลมเย็นสบายครับ ขึ้นขี่หลังควายก็ร้องเพลงไปนั่นเนี่ย <laughs> บัดนี้มันบ่มีครับ บ่มี แม้แต่ควายก็บ่มีครับ บ่มีให้เห็นเลยซุมื้อนี้ ผมเป็นเด็กเลี้ยงควาย สมัยก่อนเนี่ยครับ เป็นเด็กเลี้ยงควาย เลิกเรียนมาปุ๊บ ก็ออกไปนาแล้วครับ ออกไปนาไปหาพ่อหาแม่ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายให้เพิ่น ก็เลยค่อนข้างสิ มันแตกต่าง ซุมื้อมันบ่มีครับ บ่มี มีแต่เทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ป่านนี้ประเทศลาวมีไว้ให้เห็นครับ ป่า มีป่า มีถนนหนทางแบบให้ย่างแบบ นึกถึงสมัยก่อนนะครับ นึกถึงสมัยก่อน นึกถึงสมัยก่อน ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วย่างไปตามป่าตามนี่นะ มีถนนก็แบบทางแบบว่าเป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นแบบฮอยๆ งัวฮอยควายนะครับ แล้วก็เป็นแอ่งเป็นจั่งซี้นะครับ นะฮะ ผมเห็นแล้วผมเห็นนึกถึงบรรยากาศตอนเป็นเด็กน้อยนะครับ ผมก็เลยนึกถึงว่าอยากไปเที่ยว อยากไปเห็น อยากไปเที่ยวอยู่ประเทศลาว เห็นแต่ในยูทูบ ที่ยูทูบเบอร์เพิ่นเอาออกมา ผมก็เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ผมกดติดตามทุกคนนะครับ <laughs> ยูทูบเบอร์ลาวนะครับ ของไทยก็กดติดตามคือกัน แต่มีผมกดติดตามหมดนะครับ พอผมกดติดตามมาสิ หาสิบ่ได้พลาดคลิปของเพิ่นนะครับ ผมก็อันใดผมเบิ่งผมก็มาเบิ่ง ลางเทื่อก็เบิ่งซ้ำนะครับ เบิ่งซ้ำอยู่ บัดนี้ก็ประเทศลาวนี่ แทบทุกคน ผมกดติดตามแทบทุกคนเลยครับ เห็นแม่นเมิด ไปไสมาไสนี่ ขึ้น เพิ่นไปนา กะเห็นเพิ่นไปนา ไปดำนา เอาย่างไปแล้วก็เอา หรือเอารถไถ เอารถไถ มีรถไถ ลาก <laughs> ล้อ ลากอิหยังของเพิ่นนะครับ ไปครับ เนี่ยครับ ตามป่าตามหยัง ข้ามน้ำข้ามหยังเบิ่งเมิดนะครับ ประเทศลาวนี่ธรรมชาติมากๆ ครับ ธรรมชาติมากๆ ถามว่าธรรมชาติดีไหม ดีครับ ดี มันมีดี คันสมัยซุมื้อนี่เนาะ เอาความรู้สึกของผมนะครับ สมัยซุมื้อนี้ คำว่าธรรมชาตินี่ มันหายาก ในโลกใบนี้หายากครับ แต่ละประเทศนี่พัฒนาแบบเอาเทคโนโลยีเข้ามาทำลายป่าไม้นะครับ ทำลายป่าไม้ก็เลยกลายเป็นมันน้อย แล้วประชากรก็หลาย ก็ทำมาหากินกัน การปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆ นี่มันบ่ค่อยสิมีนะครับ ประเทศลาวนี่ ผมว่าดีตรงที่ว่ามีป่าให้เห็นครับ มีธรรมชาติหลายๆ อย่าง นี่แหละครับ นักท่องเที่ยวก็อยากไปเที่ยว อยากไปเห็น อยากไปเที่ยว อยากไปเบิ่ง ผมเองก็เคย ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ผมก็ยังอยากคิดอยากไปประเทศลาวนะครับ ก็อยากไปประเทศลาวคือกัน แล้วก็ ผมก็บ่จักสิไปจั่งใดสมัยก่อนนะ ก็คิดวาดภาพคนเดียวนะครับ คันบ่มีเทคโนโลยี สมัยก่อนบ่มีเนาะ บ่มี บ่มี สมัยก่อนบ่มีโทรศัพท์นะ ผมเป็นเด็กน้อยบ่มีโทรศัพท์นะครับ บ่มีโทรศัพท์นะ ตอนเป็นเด็กน้อยบ่มีโทรศัพท์ ก็เลยฟังแต่วิทยุนั่นล่ะ ฟังแต่วิทยุ <laughs> สมัยก่อนฟังวิทยุ AM FM นะ ลูกทุ่ง ลูกทุ่งแท้ๆ แล้วครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้าน สมัยก่อนนี่นะ มาสมัยปัจจุบันนี้มันแตกต่างกันหลายครับ หาสิเบิ่งธรรมชาตินี่หายาก บาดนี้คนเฮาก็คือแม่นอยู่ครับ มันต้องพัฒนา การพัฒนานี่ก็คือ เฮาต้องไปตามยุคตามสมัยนะครับ โลกมันหมุนไป เทคโนโลยีแล้วก็การพัฒนามันก็สิบ่อยู่กับที่ มันก็สิไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ยิ่งสิเจริญไปเรื่อยๆ แล้วก็การแก้ไขปัญหาต่างๆ นักวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพิ่นก็สิพากันแก้ครับ แต่ว่าเฮาก็ร่วมด้วยช่วยกันคือกันนะครับ อันเว้าถึงแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ ทั้งเรื่องทันสมัย มันดีอย่างเสียอย่าง แล้วก็เรื่องแต่อดีต มันมีต้นไม้ มีอิหยังต่างๆ นะ มีสัตว์ป่า มีสัตว์เลี้ยง มีหยังหลายอย่างนี่ มันก็ดูดี ดูธรรมชาติ สดชื่น ผมเห็นคลิปในยูทูบของคนลาว ผมเห็น เออ สดชื่นดี สดชื่นดีขนาดว่าไปสัมผัสเด้ <laughs> บ่ได้ไปสัมผัสเด้ แต่ว่าผมเคยสัมผัสมาแล้ว สัมผัสในบ้านผมนะครับ สมัยก่อนเป็นเด็กน้อยครับ ขึ้นขี่หลังควายไป ร้องเพลงไป เล่นไปนะครับ ดำไฮ่ดำนานั่นแหละครับ สมัยก่อนนี่ครับ สมัยซุมื้อนี้ครับ สิบอกให้ฟังเลย เฮ็ดนานี่ สมัยก่อนนี่ เฮ็ดทั้งหมดครอบครัวครับ แล้วก็จ้างคนอื่นพร้อมนะ แต่สมัยทุกมื้อนี่บ่ต้อง ทำนาคนเดียว เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น ทำนาคนเดียวก็ทำเร็วซ้ำ <laughs> ใช้รถปั่นครับ ซุมื้อนี่ครับ บ่ต้องครับ รถปั่น ปั่นเทื่อเดียว ปั่นมื้อเดียว ลางเทื่อปั่น ไอ้ แล้วก็ท่งหนึ่งเนาะ ท่งหนึ่งคืออันนาแต่ละที่ละที่ละที่ คันหลายก็สิปั่นหลายมื้อ คันน้อยก็สิปั่นบ่โดน แต่ใช้รถปั่น ใช้รถไถก็สิช้าจักหน่อย รถไถก็เร็วกว่าควายนะ คันเอาควายไถแต่ก่อนสิช้าคักครับผม พวกผมไถนาเนี่ย เอาควายสองตัว ไถสองหลวงครับ ไถซอยกัน เทื่อละ มื้อละสองงาน สองงานสามงานแล้วแต่ งานใหญ่งานน้อยครับ บัดนี้ก็ซุมื้อนี้บ่มีงานนาน้อยแล้วครับ มีแต่งานใหญ่ๆ เอารถเกรดตำออกเบิดเป็นงานเดียว บางเทื่อมันใหญ่หลายก็เอาเป็นสองงานก็มี คันหรือว่าสถานที่ พื้นที่นะครับ พื้นที่มันบ่เสมอกัน เพิ่นก็สิใช้รถเกรดปรับ โอ้ย ซุมื้อนี้สุดยอดครับ รถเกรดปรับ ถ้าหากว่ามันสูง ขุดลง เอาแมคโครจก จกดินออกไปไว้ ลางเทื่อก็เอาดินออกขาย หรือจะให้คนมารับเหมานี่ ให้เขาขายดินเอา เป็นค่าจ้างอิหยังก็แล้วแต่ครับ แล้วก็นาสิสูงก็ขุดลง นาต่ำเอาดินมาใส่ บาดนี้ก็คันนาหลายงาน ต้นไม้หลาย เอาออก ขุดออก เกรดออกครับ นาบ่เสมอกัน เอารถปรับให้เสมอ น้ำมาปุ๊บ ฮู้เลยว่าน้ำมาปุ๊บ มันสิเสมอกันบ่เสมอกันนะฮะ แล้วก็ที่นี่ล่ะ ที่นี่ล่ะบัดนี้ มันง่ายกับการทำนาของสมัยนี้คือ <laughs> สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนคันงานนาใหญ่ๆ นี่ <laughs> ใส่ดำนะครับ ใส่ดำนะ หันหลัง โอ้ เห็นพู้นไกลๆ <laughs> ใจอ่อน <laughs> ใจอ่อนเลย โอ้ ใจออก ป๊าด ก็สิฮอด <laughs> ก็สิตกนา <laughs> ดำนา ยิ่งดำน้อยคนยิ่งบ่ดีนะ <laughs> คันงานนาใหญ่ นางานใหญ่นะ คันดำน้อยคนนี่ ใจดี มื้อใดมันสิแล้ว <laughs> มื้อใดมันสิแล้ววะ ยามใดมันสิแล้ววะ ปวดแอวก็ปวด สมัยก่อนเนี่ยนะ สมัยซุมื้อเนี่ยครับ ใส่รถปั่นนะครับ ใส่รถปั่น ใส่รถปั่นแล้วก็หว่าน แป๊บเดียวครับ แล้ว บัดนี้หว่านแป๊บเดียวแล้ว เฮ็ดได้บัดนี้ หว่านปุ๋ย ฉีดยา แต่ก่อนบ่มีฉีดยา ยาบ่มี ปุ๋ยก็บ่มี ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานี่แหละครับ ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายบ้านเฮาก็คือ มันเป็นธรรมชาติของมันเอง ควายมันย่างกินหญ้าตลอดเนาะ มันหลายเนาะ เลี้ยงทุกหลังคาเนาะ มันก็หลาย เขาว่าต้องใส่ปุ๋ย น้ำกินได้ทุกที่ กินได้ทุกที่ครับ บ่มี ซุมื้อนี้แตะบ่ได้เลย มีแต่ยาทั้งนั้น มีแต่ปุ๋ยแต่ยาทั้งนั้นครับ คันเว้าเรื่องนี้นี่ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเว้าต่อครับ มันหลายประสบการณ์เรื่องที่ว่าตั้งแต่เป็นเด็กน้อยมาครับ แล้วก็เรื่องที่สมัยนี้ สมัยก่อนนี่ ที่เกี่ยวกับการไปจีบสาว การไปคลุมถุงชน หรือว่าการไปเที่ยวงานไปอิหยังต่างๆ นี่ครับ มันเปลี่ยนไปเบิดครับ ผมแสดงว่าผมก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าผมเกิดสองสมัย คือผมเกิดขึ้นมานี่ ตอนเป็นวัยรุ่นน้อยๆ นะครับ เขาเอิ้นสมัยก่อนเป็นบ่าวแวง บ่าวแวงนะ บ่าวแวง ก็เปลี่ยน เปลี่ยนสมัยมาเลย ที่ผมบอกให้ฟังนะครับ เปลี่ยนมาเลย ก็เลยกลายเป็นว่าผมสองสมัย ก็คือ จากนั้นมาก็เปลี่ยนเป็นสมัยใหม่แล้ว สมัยใหม่เรื่อยๆ มาจนทุกวันนี้ สมัยก่อนผมก็ยังเคยใช้ตะเกียงเป็นเด็กน้อยนะครับ ใช้ตะเกียงอ่านหนังสือครับ อ่านหนังสือใช้ตะเกียงอ่าน คิดเบิ่ง กินข้าวนี่ก็ใช้ตะเกียงกิน แล้วก็ฝนตกลงมาฮอดปั๊บ แล้วสักค่ำหาบัดนี้ถ้วยถุงได้จับบ่ <laughs> ครับผม อาจจะบอกคลิปต่อไปครับ ที่มันสิยาวเกินไปครับผม ผมกดติดตามนะครับ ช่วยกดติดตามครับ บ่สิได้พลาด บ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับ เอาไว้อย่างน้อย เอาไว้อย่างน้อย บ่ได้พลาดคลิปต่อไป กดติดตามเอาไว้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังอีก ถ้าหากคอมเมนต์ไว้ครับ ว่าอยากฟังบ่อยากฟัง สมัยเก่ากับสมัยใหม่ มันคนละอย่างกันเลยครับ สมัยเก่าแบบใด สมัยใหม่แบบใด คนสมัยซุมื้อนี่สิบ่รู้เรื่องเลยครับ สิบ่รู้เรื่อง บ่สัมผัส บ่ได้สัมผัสนะ สมัยใช้ตะเกียงนี่เป็นจั่งใด ผมทันครับ ผมทัน ผมเกิดทันอยู่ เกิดทันสมัยใช้ตะเกียงเป็นจั่งใด แล้วก็สมัยมาเป็นสมัยซุมื้อนี้ เปลี่ยนแปลงเป็นจั่งใด และการทำมาหากินเป็นจั่งใดครับ การไปทำงาน การไปเที่ยว การไปทำงานต่างๆ นี่ ผมสองสมัยครับ ผมคนสองสมัย ก็คือสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันนี้ครับ ครับ ก็สิมาบอกให้ฟัง คอมเมนต์มาครับ คอมเมนต์มา คันอยากฟังว่ามันเป็นจั่งใดจั่งใด อยากฟัง คอมเมนต์มาก็แล้วกันครับ ผมจะได้ฮู้ว่าอยากฟังบ่อยากฟังนะครับ อยากฟังว่าสมัยก่อนเป็นจั่งใด สมัยนี้เป็นจั่งใด คนสมัยนี้ก็คือเห็นอยู่แล้วครับ สมัยนี้เป็นจั่งใด คนสมัยก่อนนี่ใช้ชีวิตแบบใดนะครับ คอมเมนต์มาครับ คันจะให้ผมบอกให้ฟังก็คอมเมนต์มาครับ ตอนนี้ก็บ่มีอิหยังแล้วครับ ก็ติดตามไปครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ